มีมอาอาลิฟมา ลามอียาลี กอฟอาอาลิฟกอ ลามอาลา กอลา ฮัมซะอาอา บาอียาบี อาบี ฮัมซะอาอา ไอน์อูวาวอู อาอู ซาลอูซู อาอูซู ฮัมซะอาอาลิฟอา ดาลอาดา อาดา มีมอามา อาดามา ฮัมซะอูอู ลามอูวาวลู อูลู ฟาอุนฟุน อูลูฟุน ฮัมซะอูอู รออียารี อูรี ดาลอูดู อูรีดู ฮัมซะอาอา ตาอูวาวตู อาตู บาอูบู อาตูบู ฮัมซะอูอู นูนอาอาลิฟนา อูนา ซีนอินซิน อูนาซิน บาอีบี จีมอูจู บีจู นูนอูวาวนู บีจูนู ดาลอินดิน บีจูนูดิน ฮาอาฮา มีมอียามี ฮามี ดาลอุนดุน ฮามีดุน ฟาอาฟา ซีนอาอาลิฟซา ฟาซา ดาลอันดัน ฟาซาดัน ตาอาตา ซอดอีซี ตาซี ฟาอูวาฟู ตาซีฟู นูนอานา ตาซีฟูนา ตาอาตา ลามอียาลี ตาลี นูนอูนู ตาลีนู ชีนอาชา นูนอานา ชานา ฮัมซะอาอาลิฟอา ชานาอา นูนอูนู ชานาอานู ซานอาซา ลามอูวาวลู ซาลู ลามอุนลุน ซาลูลุน ฮาอาฮา กาฟอียากี ฮากี มีมอุนมุน ฮากีมุน ซอดอาซอ ลามอาอาลิฟลา ซอลา ตาอียาตี ซอลาตี รออูรู ฮัมซาอูวาวอู รูอู ซีนอูซู รูอูซู ซอดอาซอ กอยนอียากี ซอกี รออารอ ซอกีรอ ตาอันตัน ซอกีรอตัน ตาอูตู ซอดอียาซี ตูซี บาอาบา ตูซีบา นูนอาอาลิฟนา ตูซีบานา ซอดอูซู ดาลอูวาวดู ซูดู รออีรี ซูดูรี กาฟอากา รออียารี การี มีมอินมิน การีมิน รออารอ มีมอามา รอมา ฎอดอาอาลิฟฎอ รอมาฎอ นูนอานา รอมาฎอนา ตาอาตา ไอน์อูวาวอู ตาอู ดาลอูวาวดู ตาอูดู นูนอานา ตาอูดูนา ฟาอาฟา รออียารี ฟารี ฎอดอาฎอ ฟารีฎอ ตาอันตัน ฟารีฎอตัน ไอน์อีไอ บาอาอาลิฟบา อีบา ดาลอีดี อีบาดี นูนอาอาลิฟนา อีบาดีนา มีมอูมู นูนอียานี มูนี บาอียาบี มูนีบี นูนอานา มูนีบีนา ไอนอาอา ชีนอียาชี อาชี รออารอ อาชีรอ ตาอาตา อาชีรอตา กาฟอากา อาชีรอตากา ตาอูตู ดาลอียาดี ตูดี รออูวารู ตูดีรู นูนอานา ตูดีรูนา ฮาอาอัลิฟฮา ตูดีรูนาฮา ฮัมซาอาอัลิฟอา มีมอามา อามา นูนอูวาวนู อามานู